สวัสดีครับ เพิ่มทรัพย์นะครับ test งานก่อนจัดส่งนะครับ ส่งให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นงานสะกิด 6 หน้าลูกใสผ่านการตรวจทุกการตรวจนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด ให้ดูก่อนนะครับ สมมุติพลิกหน้ามาเปิดหน้ามาเป็นเอี่ยวนะครับ นี่นะครับ สั่นยาว1ครั้งนะครับ2สั้น1ครั้งนะครับ3สั้น1ยาว1นะครับ4จะเป็นหน้าว่างนะครับ4จะเป็นหน้าว่างข้ามไปก่อนนะครับ5สั้น2ครั้งนะครับ6ยาว2ครั้งนะครับ จะประมาณนี้นะครับ4จะเป็นหน้าว่างนะครับ ถ้าหากไม่ใช้งานให้ตั้งหน้า4ทิ้งไว้นะครับ งานตัวนี้ผ่านทุกการตรวจนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถทักแชท add ไลน์นะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้ที่ 094-623-1884 นะครับ ขอบคุณครับ